สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ นี่ก็ ไปหา ยามกับหนูนะครับเนาะ ใส่กับดักไว้ครับ แต่แรงวานนี่แหละ โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย เก่าแล้วครับผม อยากเบิดน้ำหมอกลงเต็มนะครับ แต่คิดได้บ่ได้กัน บ่ได้บ้านนี้ก็ยาใส่เลยครับไม้นี่นะ แสดงว่าหนูไปหมองอื่นละ บรรยากาศ ตอนเช้านะครับเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม เบิ่งนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับผม หมอกลง ทะแสงแดดนะครับเนาะ หมอกลงปะทะแสงแดดเลยงามๆเลยครับตอน ตอนผมก็มายามกับหนูเนาะ บ่ถือครับพี่น้อง บ่หมานเลย